สวัสดีครับพบกับผมโกบริวิเคราะห์บอลครับ
และผม เอฟ กับ เก้า นิ้ว พบกับพวกเราทีมงาน ซุปเปอร์เซฟ ครับ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคัดมาให้แล้วเช่นเคยครับคู่แรกไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ระหว่างอาชักซิโอครับลงเตะกับปารีสแซงต์แชร์แมง
ส่วนผมเป็นทางด้านบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะ เป็นคู่ระหว่าง ไมนซ์ ศูนย์ห้า กับ Fc โคโลญ
เริ่มคู่แรกเวลาตีสองครับอาชักซิโอครับเปิดบ้านลงเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมอันดับหนึ่งของลีกเอิงฝรั่งเศสผมนำผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมที่พบกันมาให้ดูครับ ห้านัดหลังสุดมานี้ครับอาชักซิโอยังไม่เคยเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เสมอกันไป สาม นัดแล้วปารีสแซงต์แชร์แมงเคยชนะไป สอง นัด
อืม
ล่าสุดที่เจอกันมาก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ
อืม
ผลงาน สิบ นัดล่าสุดของอาชักซิโอครับ สิบ นัดของพวกเขาเนี่ยเอาชนะไปได้ สอง นัดเสมอ สอง นัดแล้วแพ้มากถึง หก นัด
อืม
นัดล่าสุดก็เสมอให้กับทรัวสไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
อืม
ในขณะที่ฟอร์ม สิบ นัดล่าสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ สิบ นัดของพวกเขาเอาชนะไปได้ เจ็ด นัดเสมอ สาม นัดแล้วยังไม่แพ้ให้กับใครครับ
อู้ ครับ
เกมการออกไปเยือน สิบ นัดล่าสุดน่าสนใจมากๆไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลย
ครับ
ลีกเอิงของฝรั่งเศสเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีมลงเตะไปแล้วทีมละ สิบเอ็ด นัด สิบเอ็ด นัดของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ สิบเอ็ด นัดของพวกเขาเอาชนะไปได้ เก้า นัดเสมอ สอง นัดไม่แพ้ให้กับใคร
อืม
ทำประตูคู่ต่อสู้ไปถึง ยี่สิบเก้า ลูกเสียไปเพียงแค่
โอ้
ห้า ประตูเท่านั้นเอง
สุดยอดจริงครับ
มี ยี่สิบเก้า แต้มตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ
ครับ
ในขณะที่อาชักซิโอครับ สิบเอ็ด นัดของพวกเขาเอาชนะไปได้เพียงแค่ สอง นัดเสมอ สอง นัดแล้วก็แพ้มากถึง เจ็ด นัดทีเดียว
อืม
ทำประตูคู่ต่อสู้ไปได้เพียงแค่ แปด นัดน้อยที่สุดในลีกตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
เสียถึง สิบหก ประตู
อืม
มีแปด แต้มอยู่อันดับที่ สิบแปด ครับ
โอ้ ห่างกันเยอะเลย
ใช่แล้วครับต้องบอกอย่างนี้ครับคู่นี้แม้ว่า สอง นัดหลังของการออกไปเยือนสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่
ครับ
คือเป็นผลเสมอทั้งสองนัดเลยก็ตามนะครับ
อืม
แต่วันนี้บุกไปเจอทีมอย่างอาชักซิโอแม้ว่ากองหลังจะขาดรามอสแล้วก็เนย์มาร์ที่ติดโทษแบน
อืม
แต่ยังมั่นใจในความสามารถของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับมั่นใจว่าค่ำคืนนี้ครับเอ็มบัปเป้จะทำประตูคู่ต่อสู้ได้
อืม ครับ
อาจจะได้เห็นเกมรุกใหม่ๆของปารีสแซงต์แชร์แมงครับเพราะว่าวันนี้ขาดตัวหลักอย่างเนย์มาร์ไปต้องมาดูว่าเลโอเนลเมสซี่และคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับจะสร้างสรรค์ผลงานในเกมรุกได้ดีขนาดไหน
อืม ครับ
สกอร์ที่คาดในใจครับมั่นใจว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะเปิดจะบุกไปชนะอาชักซิโอได้ สองประตูต่อศูนย์ครับ
สองประตูต่อศูนย์นะครับ
ฝากไว้ด้วยครับคู่แรกปารีสแซงต์แชร์แมงครับ
ครับผมนะฮะ ส่วนผมมาทางด้านของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะ อย่างที่บอกครับวันนี้ไมนซ์ ศูนย์ห้า พบกับ Fc โคโลญ มาดูห้านัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานั้นไมน์เอาชนะไปได้หนึ่ง เสมอสอง แพ้สอง ที่เจอกันล่าสุดก็แพ้ให้กับโคโลนสามประตูต่อสอง
อืม
ผลงานสิบนัดของเจ้าบ้านนั้นเอาชนะไปได้สี่ เสมอสอง และแพ้สี่
ครับ
โดยสองนัดล่าสุด ชนะเบเมนศูนย์ประตูต่อสอง และ วี เอฟ บี ลูเบกศูนย์ประตูต่อสาม
ครับ
ถือว่ากำลังได้ใจอยู่นะครับไมค์ ส่วนผลงานสิบนัดของโคโลนั้นเอาชนะไปได้สี่ เสมอสอง แพ้สี่ นัดล่าสุดก็เบียดเอาชนะเอาบวกไปอย่างสุดมันเลย สามประตูต่อสอง
ครับ
อันดับตารางคะแนนสิบนัดของทั้งคู่โคโลนั้นอยู่อันดับที่เจ็ด ชนะสี่ เสมอสี่ แพ้สอง มีสิบหกคะแนน ถ้าวันนี้เขาชนะได้เขาจะขึ้นไปอยู่อันดับสามแทนไฟบวก ส่วนไมน์นั้นอยู่อันดับสิบเอ็ด ชนะสี่ เสมอสาม แพ้สาม มีสิบห้าคะแนน ถ้าวันนี้ชนะได้เขาจะเบียดขึ้นไปแทน ฮอฟเฟนไฮม์ที่อันดับสี่ ความพร้อมของทั้งสองทีมนั้นไมน์จะไม่มีผู้เล่นอย่างมักซิมไลท์ สเตฟานเบล และวิทแมร์ที่บาดเจ็บอยู่ส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาอะไร โคโลล่าสุดนั้น น่าจะได้โฟเรียนไคที่พ้นโทษแบนกลับมา แต่ยังไม่มียูเลียนชาปอต อันเดอร์สัน ลิมินอส ลูบิซิส และยานทีมัน คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นบอลค่อนข้างที่จะรู้ทางกันนะครับ ค่อนข้างที่จะกินกันยาก แต่ถ้าเกิดว่าเทียบทางด้านขุมกำลังแล้วคิดว่าอยู่ทางไมล์ศูนย์ห้าดีกว่าครับ
ครับ
วันนี้เล่นในบ้านด้วยและสามคะแนนนี้ก็สำคัญกับเขาเช่นกัน เชื่อว่าคืนนี้ไมล์จะชิงความได้เปรียบในเรื่องความพร้อมของนักเตะและเลื่อนอันดับในตารางขึ้นไปได้
อืม
คิดว่าเจ้าบ้าน น่าจะเบียดชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับ เช่นเคยครับ หน้าที่การหาข้อมูลเป็นของเรา หน้าที่การตัดสินใจเป็นของท่านครับ
ครับ
คู่แรกครับ ฝากไว้ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งบุนเดสลีกาให้ไปที่ไมนซ์ศูนย์ห้าครับผม
ครับ
แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ครับ ทีมงานซุปเปอร์เซฟ ผมโกบุริวิเคราะห์บอล
ผม เอฟ ขับเก้านิ้ว
ต้องลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ